ไปต่อเรื่องนี้ค่ะ ปารีสหวานมากเลยนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ถูกกดไลค์ถูกกดแชร์ และถูกจับจ้องว่า เอ๊ะ ยังไงคะคุณอั้มพัชราภา บินไปเที่ยวฝรั่งเศสกับกลุ่มเพื่อนๆในทริปฝรั่งเศสครั้งนี้ สาวอั้มมีโมเมนต์สุดน่ารักกับเหล่าบรรดาเพื่อน แล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ คนจับตามองเป็นพิเศษสำหรับสาวอั้มเนี่ยคุณอั้มน่ะขึ้นขี่หลังไฮโซนินค่ะหนุ่มหล่อทายาทธุรกิจพันล้านเจ้าของโรงแรมชื่อดังค่ะ โดยเหตุการณ์ขี่หลังครั้งนี้ได้ถ่ายทอดผ่านคลิปสตอรี่ IG ของคุณป๊อปคำเกษม เพื่อนสนิทของคุณอ้ำนั่นแหละค่ะ คุณป๊อปเนี่ยยังแซวคุณอ้ำนะว่าทำไมนะครับ มันยังไง ด้านอ้ำก็ตอบแบบกลับมาแบบมันเดินช้อปปิ้งไม่ไหวแล้วจริงๆจ้า เหตุการณ์นี้นะ ยังไม่ทันให้แฟนคลับได้สงสัยนานค่ะ หนุ่มป๊อปก็ได้ลงสตอรี่ IG เฉลย ถึงการขี่หลังของสาวอ้ำครั้งนี้ว่าป๊อปนินนัดผัดกันแบกครับ พร้อมแท็กหาเพื่อนทั้ง3คน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ แฟนคลับก็คงไม่อยากให้หยุดจิ้นนะ อยากให้จิ้นไปนะมันน่ารักดี เพราะใน IG ของสาวอ้ำก็ได้โพสต์ภาพกับแก๊งเพื่อนๆที่ไปฉลองวันเกิดของแหวนๆนะคะ ซึ่งในภาพเซตนี้ก็มีภาพคู่คุณอ้ำกับไฮโซนินอีกด้วย เอาละเซเอาละเซคุณผู้ชมค่ะงานนี้ไม่รู้ยังไงมีได้กลิ่นความรักเกิดขึ้นของคู่นี้นะลุ้นไปก่อนแล้วกันอะไรก็ตามมันเป็นความรักอะไรก็ตามเป็นเรื่องจรรโลงใจอะไรก็ตามที่ทำให้เราและฟินแล้วก็ยิ้มแย้มไปด้วยมันคือความสุขและเราจะอยากนำเสนอข่าวแบบนี้ตลอดไปด้วยค่ะ